ได้บ่ อ่า
ทักทายสบายดีนะคะ
ท่านแม่หูเมื่อบอสเฮ็ดหยังบ่เจ็บเหี่ยว
สบายดีพี่น้อง
สบายดีจ้า ไม่ได้เจอกับสาวจ่อยตั้งนานแล้วแมนบอทั้งสองปลาเมาเนาะ
เล่นหยังอันนี้
ปลาเมาก็เห็นนาง
ถ้าตาย
เกมหยังอันนี้น่ะ
เห็นนางตั้งหลายมื้อล่ะ
ระเบิดบ่
ไปหาเล่นสงกรานต์พี่น้อง
ให้โหลดมานี่
ข้าวได้เนี่ย
จะสิไปเล่นทางไหนนะเฮ้ย
แถวบ้าน
ใส่โทรศัพท์บ่เฮ้ยอันนี้
เออ
บ่ให้โหลดมา
ค่อย
โอ้ใบใหญ่นี่ก็แพงบ่นางแพง
อย่าเล่นโทรศัพท์แม่
เอาหนึ่งใหม่ก็บ้าหนึ่งเริ่มต้นกันบอสจะใส่
ใบใหญ่เธอได้นางแพง
ใบใหญ่อันเธอได้ก็ลูก
อืมเหมือนอะไรเนี่ย
นี่มาบ้านใหม่
เบิ่งจัง
อืมอันนี้บ่พอดีพายเนาะเฮ้ย
บ่เลย ใบใหญ่สองชั้นนะเท่าไหร
อืมมันเป็นอะไร
สบายดีปีใหม่ว่าซะ
เศร้าพันหรือเศร้าหา
ทงกันน่ะ
แต่ว่า ทางไทยเขาเล่นแล้ว
เขียนไว้อยู่ใจ
เล่นแล้วเฮ้ย
เออ
คันตัวถาดลวงนะสิบหาบ่ตัวพายนะตัวดอกจำปานะสิบหาบ่
เอาสำคัญนี้
หาบ่
คันคันตัวเป็นสัตว์สองสัตว์นะเธอเศร้าพันบ่
ตัวอะไรเฮ้ย
หนึ่งพันพัน
เบิ่งดูมันจะคัน
ใช่
หนึ่ง
เศร้า
ใบละเศร้าบาทเลยเนาะ
พัน
เศร้าพัน
จะต้องหน้าจอป้ายได้ลูก
เศร้าเขาเราผักได้ปีแล้วเดี๋ยวเราก็เอา
เท่าบอส
ใส่ด้านหน้าก็ได้แล้ววะ
ก็เขียนไปใส่
ขอจำได้ชุมเฮาแหลมมาทางนี้เนาะ
ง่ายสิบเจ็ดพัน
เออมึง
นี่บ้า
นางสิเลือกธง
แหลมมาทางนี้เนาะ
โอ้ย มันอันนั้นเท่ากับคล้ายขึ้นแน่แหละ
ตัว
เศร้าเลย
ราคาไปมันก็คือเก่า
แหลมมาทางนี้ เฮาแหลมมาทางนี้เนาะคือว่าเขาใจเห็นทำมาหลอก
อันนี้เบิ่งเขียนไว้นะขายโลออกรถ
เขาจำได้
เฮาขายมัน
ขายโลคือเก่าและไปซื้อกับแพงคือเก่า
บ้าเขาเห็นอโมโลเอโมโลนั่น
เฮาขายมันมันบ่ได้ขายเฮา
โอ้วันนั้น
อัน
ร้อยเอาเนี่ยมาลกผมหมอน
อันเศร้าบาทก็ขายสิบห้าพันกีบอะ
มาเร็วคือว่าจะมาแหลมมาทางนี้ก่อน
ใบละเศร้าแล้วปีนี้นะ
ซาบ่
อืมแม่บุ้มแม่งขายแต่เศร้าแต่ปี
เด่น
ไม่ใช่
แล้ว
โอ
จะเปิดอะไรนะ
้
เปิดยัง
เฮ้ย
กล่องอันนั้นนะ
อืม
ตัวใส่ตัวเก็บไว้บ่ได้ติสมมุติว่าคันมันยังอันนั้น
ขอเก็บไว้ทำให้กล่องยังสั่ง
ก็ได้
มันเก็บ
บ๊ายบาย
ได้
ได้บ่
ก่อนนะ
ได้แล้วอ่า
ไป
แน่ตัวเก็บแม่ตัวจังบ่ได้ซื้อ
ตามทางแอมเบอร์ไปเลย
อืม
ไปทำไม
เองหักยันบ่กุ้มปีบ่กุ้มมันนั่นเอง
ไป เอาแหน่มาเบิ่งผมให้แม่และซาหัวให้แม่
ยิ้มตลอดเฮ้ย
ที่เจ้าเห็นกันละ
อืม ถ้าบอสเออ
ยิ้มใส่แม่จอยตลอดอ่ะยิ้มลูกวะยิ้มให้แม่จอยตลอดอยู่คนละฝั่ง
ใส่เงินกับใส่โทรศัพท์เนาะกันหมายนับเนาะโทรศัพท์ตาย
เลิกหนังเกม
บอส
เจ้าก็ยัง
บอสเอ้ย
มันว่า
ดีบ่า
วัดนะมาเนาะ
บอส
วัดปกเซิร์ฟ
เอาไปทำบ้ากันนะบาฮู
บอส บอสคือขี่คุยเถอะเด้
บาฮูจุ๊บ
เป็นคือออกมา
ถ้าไปแอมเบอร์คือได้
ฮะ
น้องบอสคือขี่คุยเถอะเด้
มาขอการยังใช่บ่า
อ่านาง
อยู่ใส่ จะเข้าใกล้
นางสวยนางเลือดเห็ดเล็บอีก
ตามทางแอมเบอร์ผมว่า
อะไรเป็นก็
เห็ดแต่หึงเลยเล็บเอาไปดึงเลยจ้ะมันเลย
อืม
แต่ว่าแอมเบอร์แกนดิอันสุดท้าย
มึงดูเด้ แพ้บ่ท่านใส่จะมาดึงให้มันเลยล่ะ
อืม
จุดแล้วจ้า
บูมมาใส่ให้แม่จอยแน่
นี่อันมันหล่อ
มึงดูจะไปเห็นอะไรดึงจะเลย
บ้านไม่ได้
บ่ทันได้ซื้อบ่ทันได้ใส่ จ่ายเงินบ่ทันฮอดทอนเห็ดมันเสียศูนย์เลย
จ่ายก่อนเด้อ
ใส่ให้แม่นี่ลูก
ก็เด้มีใส่
ฮะ
ไม่ใช่เลยนะ
ใส่แล้วแหละนี่นี่อีลอย ใส่นะใส่นี่นะอันนี้โหดมันนี่
เนาะไอ้มันหล่ออยู่เนาะไอ้ที่มาอย่างทางนี้บ่า
แม่จอยบังคับน่ะนะ มาพี่มาข้างพี่ลูก มามามาเขากล้องน้ำไหนมา มา
ได้จ้ะ
ลาดได้มางามเด้เออ
โอ้ยอย่าเห็นของป้าติเลย
เออ
สูงเด้
มามามา
ไอ้มันหล่อสูงสูง
อืมเขากล้องน้ำแม่จอยบังดูอืม
ใบจับ
แม่จอยอืม
โอ้
ใส่
เชิดบุถาหมูอีกแล้ว
นี่อันนี้เอ้ยยิ้มใส่แม่จอยตลอดเลย ยิ้มใส่แม่จอยตลอดเลยเอาสบายดีก่อน
อู้อู้อู้ อู้ไปเบิ่งเลยบาอุจุกุตุก
แม่จอยซื้อกระเป๋า ซื้อกระเป๋าเก็บโทรศัพท์ ไปทักทาย
วัดไม่เอานะวัดไม่เอาหรอ
นะ
สบายดี
ตามบาไปไป
โอ้ไปดี
อืม
ไปจะเรียนลูก
สบายดีอ้าขิงคนคือห่อนแต่อีแพง
นี่นะ
บ่
คอยคอยน้ำห้ากล่องเอาไปเห็นได้แน่นี่
บ่แม่นไข่บ่นี่
มันบอกมีกล่อง
ไก่
บ่ได้ไข่บ่ลูก
แต่ไก่
อืมบ่ได้ไข่
ไปว่าไปใช้
คือแหมแต่จ้ะ
ไม่แห้ง
มันห้ามตากแดดบ่
แม่
หาแดด
ตามมาแล้วแม่มาหล่ออยู่ทาง
มือแล้ว
ใช้ใช้ของอีแม่จอยน่ะอยู่ไส
อยู่นี่อยู่นี่
อืม
คำบอสสิเบิร์ดนานา
งามอยู่บ่ของแม่จอย
โอ้
งาม
อืม
อืม
คำบอสคืองาม
เอ อของแม่จอยงามโอ้ยอันเดียวกัน
คำ
แม่มาหล่อ
สี
คำบอส
น
เดียวกัน
งาม
ี่ของแม่จอย
รอวะ รอวะ
เอ้ยอันเดียวกันกับของบอส
เจ้าก็บอกเขาไปอยู่ใน
สีเดียวกันเลยทั้งหมด
อันเดียวกันเลย
ในพีระมิด อ๋อ เจ้าอยู่หมองพีระมิดนั่นแหละ อยู่หมองนี้แหละเจ้า
บอสมีโทรศัพท์จ่าย
มันขยองได้หมดเลย
FC ว่า
กับไทย
บ่เห็นบ่เห็นซะจอยแต่เฮิงแหละ
อืม
FC ว่าให้เองไปอันเยี่ยมโตให้เอ้ยโอ้ยเองก็บ่ทันอันได้ออกไป
อย่างอย่างนี้
คิดอยู่ได้คิดว่าสิออกไปหาโตอยู่
มีไก่
มื้อนี้ก็ยิบสินเฮ้ยหาเงินซะก่อนมีแต่งาน
อืม แม่ตัว
บุญบุญ
รถ
จูนคู่มื้อ
มันขยองมื้อนี้
รถ
ตั้งมื้อนี้รถแห่ก็ขึ้นละวง
เฮ้ยบ้านพ่อโตคือบ่ไป
เอ็งบ่ได้ไปเฮ้ยเกิดไปเพิ่นอาเองเด้เอ็งบ่ได้ว่าว่าไปใจบ่บ่ไปว่า
ยังยังอยู่
งานบุญงานดองนี่ทุกมื้อเลยได้บ่ได้เว้นเลยบ่บ่บุญก็ดอง
ดอนพะยี
เอามื้ออื่นดองโพสีหยังวะ
เฮ้ยขอยเห็นพีระมิดแล้วยัง
กับ
ดอง
มาของป่ามือ
บุญนี่กับงานบุญนี่เด้มื้ออื่นนี่
จะคู่ไปนี่
ดองเด้
บุญแจกข้าวแม่ใหญ่พ่อนี่ดิ
และและดอง
ไปเก็บของข่อยนะ
เพิ่นสิต่อดองบัก
ให้บริเก็บ
ดองเพอี
แท็กบ่ ดองแท็กเด้
จักแล้วบ่จัก
เขาเขาบ่ได้บอกว่า
จักแล้วบ่จักว่าไผเอาลูกเอาเมียทำได้เด่น
ใช่ละ คนพีระมิดเก่าๆนะ
มักแท็กมันเอาเมียแล้วเขาขอแต่มื้อวาน
แนวหน้าบ่โอ
ตอนนี้อย่าพาเอาของปลา
เออ
้
ข่อย
ต่อแล้วหุ่นสีก็ต่อหุ่นแท็กเลยกินดอง
ของข่อยได้
อืม
แท็กเลย
ของข่อยบ่มีข่อยเตะบ้าข่อยเตะข่อย
นั่นนั่นบ่เฮ้ย โอ้
แป๊บนึงข่อยถูกอัน
โอ้ยมีแต่ดองแท้ผลิตเงินบ่ทันเลยแล้วนี่
อืม
เว้ย ว้าวเอาแล้ว
รีดเงินบ่ทันแล้วสิหยิบผ้าหยิบแพร
ไม่เห็นเบิ่งซื้อเห็น
เออ
พอดีหยิบสินอยู่
ลงไปเด้อ
และ
อยู่บนนั้นแหละ
อีลาโทมให้มากินข้าวอยู่พี่
กระบวนตายอยู่
ใส่ได้อยู่บ่ลูก
ไปไปแบกอาเจ้าห่วยแก่งคุณเอ็มมอลล่อเฮ้ยคอยคอยบัวได้กล้องแต่บัวเอาแล้วมั้งผมมีของ
สหสะ โอ้ยสงกรานต์สักทีซะเป็นพอดีก็พนาโอ้ยเมื่อยเพลีย
อ่า
แถวบ้านนี่ว่าเออ
เป็นแถวบ้านได้เฮ้ยอยู่สิไปไสเถาะ
เออ บ่ปีนี้มันสิถอดเอาคนหนึ่งเขาว่า
ปีนี้มัน
ก็ถึงถึง
สงกรานต์
อิว
มันสิอันพระเจ้าบ่อยากให้ไปเที่ยวปานใดเด้อเฮ้ยระมัดระวังได้นำทาง
เออ
ไม่ใช่คือจะ
น้ำเหตุมันสิ
น้ำ
ระวังนอนมันขอ
เกิดทั้งน้ำแล้วก็ทั้งอันไฟ
ระวังนอนได้จ้ะ
เออ ทางไพ่
ปีนี้นะ
นอนน่ะมันเจ็บ
ทั้งน้ำทั้งไฟ
เจ้าได้ทองเจ้าแหละ
แล้วก็ทั้งลมได้เฮ้ย
ขอยกับใต้ของคอ
เออ
ลมบ่ปกติน้ำบ่ปกติ
คอ คออาหาร
แม่น
คออาหารอะไร
ปีนี้ฮะหากที่หลักๆนะคือทั้งน้ำได้เฮ้ย
แม่นนะ
บุ้งไปบุ้งจะสิ
เพิ่นจังบ่อยากให้เฮาไปท่องเที่ยวทั้งใด
ไม่เลือกกูเลยสอง
เล่นแถวบ้านเฮาปลอดภัยที่สุด
เจ้าข้าแม่
แม่น
เฮ้ยเล่นแถวบ้านเฮาก็ปานใดเดี๋ยวเขาก็ตั้งวงกันอยู่หมองหันมื้อนี้หมองนี่มื้อนั่นหมองนั่นนี่บ้านน้อยนี่ก็ตั้งคูปี
ก็จะอยากเล่นเกม
เออ
ผมไม่อยากเล่นเลย
นี่บ้านน้อยอันตั้งอัน
อยากได้อาหารนี่
บ้านเสาขาวนี่
เออขออยู่บ้าน
เออ
ไม่ได้เลย
ใส่ได้แล้วลูก
ได้เด้อ
อืมผม
เออน้ำวาดเออเอาไปเล่นเนาะ
มาหาบังทางก่อนไม่ใช่
มีแต่จุกกับจุกผมผมกะ
ไป
จุกละเคยโตพี่น้องเอ้ยปล่อยก็บ่อยากได้
ไป นอก
คันปล่อยก็ฮ้อนฮ้อนคือว่า
อ่าน้ำมันลิ้นน้ำบ่ฮะ
คนมันคือเหนียวไว้
ขึ้นคนใส่
คันปล่อยผมก็เป็นผู้สาวกันทันทีแล้วได้นี่
ไปเพื่อน
ทางไทยนะ
ไว้เนี่ยส่งกันนี่มันอะไร
ทางไทยเขาดิ
ผู้บ่าวน้อยก็อยากมาจีบเลยได้
ไป
ทางไทยเขาลิ้นแล้ว
<laughs> เว้าให้ FC หัว
อืม
<laughs> เป็นเอาเจ้าเฒ่าบ่อยู่สมเฒ่าไรเมา
อืม
ถึกจ้ะ
อ่าน้ำบัตรคือดูเท่าน้ำบัตรคือดูทว่า
เฒ่าบ่อยู่สมเฒ่าไรเมาพะสิว่า
เรียกรอบไปบาทเดียวเลือกกระเบื้องแตกขอคอยคอยไปทางก่อนดีกว่าไปโหได้นะเลือกอะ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 ไปเห็นยัง
โดนๆเห็นกันเทื่อหนึ่ง
แม่น
บ่ได้ค่อยอันอันนั้นมีแต่งานกับงานเฮ้ย
คอยอยู่พี่อยู่พี่แล้วมิ
เออ
ตู้กะ
อืม
ไง
ไปโหของไพ่ทางนี้นะ
มันแบ่งมือ
แม่น่ะมาแต่เฮิงแล้ว
ของเผาบน
แต่ข้างล่างแต่มึงดอง
บนลงไป
อืม
อันนี้สิอือ
ดองไผ
ขาตัวเองตาย
มาใจ
ได้ไหม
ไม่ใจแต่
เออมาบางดองสมใจนี่
บาทเดียวเลยแม่
อืม
เนี่ยก็บ่เฮิงปานใด
แม่แม่เออ
อืมสิเบิ่งเอาหยังน่ะคน
ไปใช้อะไรบ้าง
วางบุญนะของไผ่เนาะผ่านมาก็ยังบ่ได้เฮิงปานใด
เออเออ ก็ใครแน่แล้ว
อืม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 
โอ้ยมันแดดมันแดดวัด
บ่ทันฮอดเดือน
ข้างไปคุณ
ฮอดแล้วบ่
เจาะไป
เออฮอดแล้วพอดีฮอดเดือนให้ฮอดเดือน
อ๋อ
ไม่ได้ยังหัว
ฮอดเดือนแล้ว
ตัดเอ็มมันล่อไป
อืม
เอาคลิปนี้ก็เว้าล่มกันเว้าล่มกันยาวเติบแล้วพี่น้อง
ป้าคือดูเท่าวันว่าฮะ
ถ้าบอสเห็นยังลูก
เฮ็ดหยังอะนะ
หน้าบ่ได้ป้าแป้งได้หน้าประมาณเหลือมามาบ
มันก็ชินอนอยู่พี่ จู้จู้อย่ามา
มื้อไหนล่ะ
เห็ดยังหามหามถ้าบอสเห็ดยังเปิดน้ำ
อืม
เออบอสสิหดพัก เอาใส่เงาไม้พูลูก
เราไม่ใส่
พุ่นดอกไม้นะ
อะไรเก้าร้อยแล้ว
เอาสั่งมา
นั่นลูกนั่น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 เอาใส่ใส่อ่างนะลูก
มันมีลาย
คลิปนี้พาเบิ่งพาส้มเท่านี้ก่อนนะพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าเมาในอยเด้อ
อันนี้น่ะเอ็มมาลอดอยู่ไหนวะ
มาย้ายขึ้นยางเร็วเถอะ
พอกันคลิปหนานะจ๊ะ